จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ
ตุ้ง
วันนี้น้องช่องพลายถุงเงินค่ะ วันนี้น้องถุงเงินมาซุ้มเขียวค่ะ
โอ้ยห้าโมงสี่
มาหาพี่บัวบานค่ะ อ่า น้องถุงเงินมาแล้วค่ะ
ไม่มีตัน
อ่า น้องถุงเงินก็มาด้วยนะคะ มาซุ้มเขียวค่ะ อืม มาทั้งพีน่ะ
บันค่ะ
<laughs> ยันสร้างเพิ่น อ่า
ปรุงไอ้นะ
หนุนน้องถุงเงินมาแล้วค่ะ อ่า <laughs> จ้าในน้องแอนรถถังค่ะสมชื่อจริงๆเลยค่ะ
กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว อ๋อขโมยยาแล้ว
ใหญ่มากเลยค่ะ
ไอ้มุจุเทิน นับจุ๊บอ่ะ จ้อยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
จ้า สมชื่อจริงๆเลยทั้งใหญ่ทั้งอ้วนเลยค่ะ
เนาะไอ้มุจูลูก
อ่า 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 อันนี้น้องถุงเงินค่ะ อ่า
ถอยออก
<laughs> โอ้ยยกไม่ขึ้นแล้วค่ะ อ้วนมากเลยค่ะ ยกไม่ขึ้นแล้วค่ะ
อันนี้คือทับอันนี้เด้อ
อ่า
บ่ พี่นุ่น
อ่า ดูพี่ถุงเงิน พี่บัวบานสิคะน่ะ พี่บัวบาน อ่า พี่บัวบานมาแล้ว โอ้น้อง
ก็ต้องเอาประเด็น
น้องนาโนค่ะ
ค่าก่อนน้องแอนค่าก่อน
อ่า จ้า อันนี้น้องแอนรถถังค่ะ
หกร้อย หกร้อยเก้าสิบห้าคน หกร้อยห้าสิบห้า
จ้า
สวัสดีนะแอน
<laughs> ดูแย่ง
จับไปแล้ว ใครว่าเออ
<laughs>
แต่ตัวไม่ชื่นว่าแอน
โอ้สมชื่อจริงๆเลยแอนรถถังค่ะ
ไอ้มาปันงาหามาปันงา
<laughs> อ่าดูพี่
ไอ้มาอีชื่นอีชื่นให้อดิ่ง
<laughs>
น้องแอนสวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาค่ะหน่อย
เสียงมาเสียงมา
โอ้ <laughs> อ่า
ชื่อในเด็ก
ดูดูดูพี่บัวบานดู
น้องแอนเสียงเร็วๆ
ดูพี่บัวบานสิคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้า <laughs>
เอ้ย รถทางเลย รถดังเลยเลย
รถถังจริงๆเลย
ไอ้คือมันก่อน
อ่า ดูพี่บัวสิ
รถทัวร์มาแล้ว
อ่า <laughs> อ่า
นั่งลง
อันนี้น้องถุงเงินมาแล้วค่ะ
นอนลง
แม่แม่ค่ะ
เรื่องน้ำมันครับเต้นเออ ไม่เข้าจ้อง
ดูน้องถุงเงินค่ะ ดูพี่ชื่นใจก็เกาะ
ยกล้อยกล้อเต้นเออยกล้อขึ้น อ้วนอ้วน
<laughs> อ้วนมากเลยขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
อ้วนแล้วมันขึ้นไม่ค่อยได้หรอก
<laughs>
มันมันก็ดีเลย
อ่าฝากน้องถุงเงินด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ
แต่
อ่า อ่า ดูดูจับมือสาวด้วย จับมือสาวด้วย มีการจับมือสาวอีก <laughs> สาวก็จับมือไว้นะ <laughs>
พูดอะไร
ดูพี่บัว ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า อ่า ดูจับมือสาวสาว
ไอ้เล็บดำ
<laughs>
อนาคตข้างหน้า มีผลงานจริง
ดูสาวจับหัวสิ <laughs>
ก็เรื่อยๆ เป็นอะไรสัจจะมากจริง
อ่า ดูสาวสาว
จริงอึ้งตัวหนึ่ง
ห้าปีบ่ยังห้าปีหรือหกปี ห้าปีแปดเดือน
ดูดูสาวนาโนก็จับมือแล้วค่ะ
ของมันจะได้สิบแปดปีบ่
<laughs> สาวนาโนค่ะ <laughs> ดูจับสาวสาวสิ
อ้วนให้หนูอ้วน
<laughs> ดูถุงเงินกับพี่บัวบานสิ ดูสิ <laughs>
บัวตวงนะตึงบัวตวง บัวใหญ่ ไม่ใช่ตึงไงตึง
<laughs> ดูพี่บัว เข้าไปหาพี่บัวแล้วนะ <laughs> พี่บัวกลัวแล้ว
ๆรู้จักไหมนักเลงมาจากไหนไอ้บัว รู้จักไอ้เล็บดำไหมขึ้นไปเลย
จะขึ้นไปทำไม
เอาเลย เอาเลย
<laughs> อ่ะ ดูพี่ถุงเงินดื้อแล้วค่ะ ดื้อแล้วดื้อแล้ว ดูนาโน นาโนอยู่ไม่ได้แล้วนะ อืม ไปหาบุญชูอีก อ่า ไปหาบุญชูอีก อ่า ดูพี่ถุงเงินสิ นะเล่นกับพี่บัวบานนะ ดูไปหาสาว <laughs> หาสาวนาโนแล้ว อ่า เออดูพี่ชื่น เล่นกับพี่ชื่น จ้า อ่าน้องถุงเงินขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ จ้าฝากแม่แม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ โอ้ ไม่อยากไปแล้ว <laughs> ติดสาวแล้ว <laughs> ติดสาวแล้วไม่อยากไปเลย <laughs> จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ